ท่านผู้ชมวันนี้ช่องมณี channel ก็ มาพบปะกับท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยอีกแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้ช่องมณี channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ ช่องมณี channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะคะ เดี๋ยว มณี channel ก็จะไปหา งานที่ เด็ดๆนะคะ ตัวเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งช่องมณีไปไหนนะคะ ท่านผู้ชมคะ อยู่เป็นกำลังใจให้ช่องมณีด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะท่านที่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ช่องมณี channel ก็จะ สนทนากับหลวงพ่อนะคะ ว่าหลวงพ่อฝัน เรื่องความฝันนะคะ ท่านผู้ชมคะขอนมัสการหลวงตาหลวงพ่อนะคะ
เจริญพรโยม
จ้า มาถามความฝันของหลวงพ่อว่ายังไงเนาะค่ะเนาะ
เมื่อวันที่17คืนวันที่17ตอนหวยออก หวยออกคืนที่17นะคืนที่16กับ17นี่แหละ
จ้ะ
หวยออกเสร็จอาตมาฝันต่องวด
จ้ะ
ว่าตะเปลือนเนี่ย เขามาในวัด เมา ก็เดินมาในวัด อาตมาเห็นมันฝันนะ
ค่ะในฝัน
ความฝัน เอามา หลวงลุง มีโชคไหม ไม่มีหรอกโยมอาตมาไม่มีหรอก ทำไมอย่างนั้นน่ะ เอายกมือขึ้นสาธุเขาว่าอย่างนี้
ลงเปลือนใช่ไหมคะ
เปลือน
อ๋อลงเปลือนลงเปลือนยกมือสาธุ
สาธุ มาว่า เป็นทำยังไงอย่างนั้นน่ะ หลวงตาก็ไม่มีโชคอ่ะ แล้วนี่มาทำไมเนี่ย มาถามหลวงตามาถามหลวงลุงว่า ถามทำไม เราไม่ได้ซื้อหวย มาถามทำไมอีกนะ มาถามหลวงลุงว่าถูกหวยถูกไอ้นั่นไหมมีโชคมีลาภไหมกับเขาไหม อาตมาบอกว่าไม่มีไม่ได้อะไรเลย อยากมีอีกไหม
อ๋อ
เอายกมือขึ้น
ในฝันเนาะ
ในฝัน
ในฝันว่าหลวงตาฝันเห็นลุงเปลือนเนาะ
อยากมีไหมก็อยากมีโยมอาตมาก็บอกญาติโยมทุกคนแหละให้ อาตมาก็ไม่ได้นั่นเนาะอาตมาก็ให้ญาติโยมปล่อยโปรดสัตว์ให้ญาติโยมทุกคนนั่นแหละให้ถูกให้อะไร
จ้ะ
ได้ช่วยสร้างไอ้นี้ให้เสร็จ
จะได้ช่วงจะได้สร้างเจดีย์เนาะค่ะเนาะ
จะได้สร้างเจดีย์ให้เสร็จ
จ้ะ
อาตมาโปรดสัตว์ให้ญาติโยม
จ้ะ
ขอให้โยมบอกมาเหอะขอให้อย่าบอกตรงๆว่าอย่างนี้
จ้ะ
เอาเอียงหูมาสิลุงเขาว่า
อืม
1 โอ้ย716
อืม
25
716กับ25อืม
716กับ25แค่นี้เด้อ
อืม
โปรดสัญญาณโยมไป
ค่ะ
ขอหลวงตามีความสุขความเจริญอยู่กับญาติโยมทุกคนยืนยาวเพราะว่าอย่างนี้ให้
จ้ะ
หรือว่าอาตมาอยู่ยืนแล้วโยมอาตมา เขาขอบริดูดมวนหนึ่ง
อืมขอบุหรี่หลวงตาดูด
ตอนเขาจะไป
จ้ะในฝันใช่ไหมคะ
ในฝัน
ค่ะ
หลวงตามีบุหรี่ไหมมีเอามวนหนึ่งเขาก็ไป
อืม
มีบุหรี่ไปแค่นั้น
จ้ะ
ฝัน ความฝันนี่โยม
จากความฝันนะคะกดหลวงตาเล่าความฝันนะคะ หลวงตาหรือหลวงพ่อนะคะ ฝันเกี่ยวกับลุงเปลือนเนาะ
ลูกเพื่อน
ค่ะ
แต่เพื่อนที่มาวันนั้นนะที่บอก 647
จ้ะ ค่ะค่ะ ตาเปลือนที่ว่าโดนเหมือนวิญญาณเข้าสิงเนาะ ค่ะแล้วก็เดินมาหาหลวงตา
ทางตาที่วัด
ที่วัดแล้วก็บอกงวดที่ผ่านมาก็บอก
47
647ค่ะก็เข้านะคะ
67 ก็67
จ้ะแล้วทีนี้หลวงตาก็ฝันอีกหลังจากหวยออกแล้วเนาะ
วันอีกเขามาอีก วันโตงวด
จ้ะฝันต่องวดนะคะท่านผู้ชม
เพราะว่า716กับ25
อืมจ้ะ
หลวงตาโปรดสัตว์งานอยู่ไปเลย ช่วยสร้างอันนี้ให้เสร็จ
อืม จ้ะ
ผมจะได้อยู่อายุยืนมาพันยืนเขาว่าอย่างนี้
จ้ะ
ไม่เป็นไรอาตมาอยู่นี่แหละเขาว่า
จ้ะ จ้ะ
ผมจึงจดไว้
อ๋อจดไว้เลยใช่ไหมคะอืมค่ะ ความฝันของหลวงพ่อนะคะฝันต่องวดนะคะท่านผู้ชม
ตัวงวด
ค่ะ
จำไว้ญาติโยมทุกคนอ่ะ716กับ25
ค่ะ
มาไม่ให้เยอะเลยให้แค่นี้แหละพันเห็นแค่นั้นเขาบอกแค่นั้นอ่ะ
ก็ฝันเห็นแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ จ้ะ
เห็นแค่นั้นเขาบอกแค่นั้นแหละ
จ้ะ
เขาก็บอกมา
จ้ะ ปลิวอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมคะ เนี่ยให้ท่านผู้ชมดูชัดๆนะคะเลขที่ หลวงพ่อนะคะฝันนะคะเกี่ยวกับลุงเปลือนนะคะใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ใช่
ค่ะ ฝันว่า
ไอ้ลุงเพื่อนมาหาที่วัด
ฝันว่าลุงเปลือนนะคะ
มาหาที่วัดมีโชคมีลาภไหมหลวงตา
มาถามมาหาคุณหลวงตาที่วัดคะแล้วก็มาถามหลวงตาที่วัดว่ามีโชคมีลาภไหมหลวงตาก็บอกว่าไม่มีเนาะ
ไม่มี มีแต่คนอื่นเขา
จ้ะ
หลวงตาไม่เล่น
จ้ะ แล้วแกถามหลวงตาใช่ไหมคะว่าอยากได้ลาภไหมอยากได้โชคไหม
อยากได้โชคได้ลาภไหมอยากได้โชคได้ลาภมันจะสร้างนี่ให้เสร็จไหม
อืม
ก็อยากได้แล้วโยมทำไมจะมาอาตมาไม่อยากได้สร้างบุญกุศลให้มัน ยิ่งใหญ่ต่อไป
จ้ะ ก็อยากได้เนาะค่ะเนาะ
อยากได้โยมช่วยกันทีละนิดละหน่อย ทีละนิดละหน่อยก็พอแล้ว
จ้าเนาะ
คนละบาท2 บาท10 บาท 20 บาท
ค่ะคน 5 บาท 10 บาทเนาะค่ะเนาะ จ้า
ช่วยกัน จะได้พระพุทธศาสนายิ่งยืนไปจะได้คนรุ่นหลังจะมาชมมาเที่ยว
จ้า จ้า จ้า
อาตมาก็ชอบอย่างนี้แหละชอบอยู่เงียบๆ
ค่ะ เงียบๆและสนุกสบายเนาะหลวงตาเนาะ
มันสบาย
เพราะว่าที่วัดบ้านเราที่วัดบ้านขยองก็ เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยเนาะค่ะเนาะ
ถ้าญาติโยมมีคนใจบุญหรือมีใจบุญกุศลก็มาช่วยได้ในบัญชีวัด
จ้า จ้า จ้าได้ค่ะ
ไปช่วยอาตมา สร้างอันนี้ช่วยให้เสร็จไปเลย
สร้างเจดีย์เนาะค่ะเนาะ
สร้างเจดีย์ให้เสร็จหรือพระธาตุใส่ให้เสร็จเรียบร้อย
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังขาดเนาะ
อาตมาก็ขอเจริญพรโยมญาติโยมที่จะช่วย
ค่ะยังขาดยังไม่เสร็จเลยนะคะท่านผู้ชมขาดปัจจัย
ยังขาดปัจจัยขนาดนั้นโยม
หลายหลายบาทหลายตังค์อยู่นะคะท่านผู้ชมคะ
โอ้ หลายบาทหลายตังค์เลยนะ
ท่านผู้ชมท่านใดนะคะอยาก ร่วมบริจาคหรืออยากทำบุญนะคะที่วัดเทพชัยมงคลหรือวัดเรือล่มนะคะก็
อยากทำบุญที่วัด
เชิญได้นะคะท่านผู้ชมคะ
ช่วยแต่บัญชีวัดก็ได้โยม
จ้าบัญชีวัดก็ได้เนาะค่ะเนาะ
บัญชีวัดจะดีที่สุด
จ้า
บัญชีวัดจะได้จะช่วยกันสร้าง
จ้ากรรมการก็มี
กรรมการก็มี
เนาะ3 คน 4 คนเนาะค่ะเนาะ
นั่นแหละ
ค่ะไม่ใช่พระถือคนเดียวนะคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อาตมาไม่เอาอย่างนั้นแบบนั้นอาตมาบริสุทธิ์ทุกอย่าง
จ้าไม่เอานะคะก็มีกรรมการวัดร่วมด้วยเนาะค่ะเนาะ
อาตมาจะเอาเงินไปทำไมจะสร้างให้เสร็จแล้วไป
จ้า
จะได้มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน
จ้า
ให้เราให้พระพุทธศาสนาเจริญต่อไป
จ้า เมื่อกี้โทรศัพท์ไม่ค่อยชัดนะคะให้ท่านผู้ชมมาส่องฝั่งนี้นะคะ
ก็นั่นแหละแกก็บอกให้ไปดูไปดูให้มันไปดู ไม่
พี่เขาก็มองเห็นเป็น83ตรงนี้นะคะ
ลองดู
อ๋อวิธีขอใช่ไหมคะ
ซอยด้วยกับจอมปลวก
วิธีการขอโชคลาภขอเลขนะคะ ก็จะเอาธูป มาเคลียร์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 นะคะลูบลูบลูบนะคะไม่ได้เอามือลูบนะคะ
เดินไปแล้วเห็น ที่เราตก
อะไรนะส่งไม่ค่อยชัด
เห็นหรือยังคะ
ยัง
ยัง
ส่องดูก่อนมันเลขอย่างนี้
หนึ่งแปดสามหกบ้านนะ
นี่ ดูฝั่งนี้เห็นเหมือน
นี่อะไร
5นะเหมือน25นะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
เนี่ยนี่
นี่มาดูค่ะพี่พันธุ์
เห็นไหม
จ้าใช่ค่ะ เนี่ยตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เลข5ตรงนี้เลข2
เห็นไหม
เนาะ
เออ25
ขอ25นะคะหนูเห็นอย่างนั้นนะ
25
ตัวใหญ่มาก
นู่นเลขห้าจะทุ่มลง
ค่ะเนาะนี่เนาะเนี่ยเลข5
อืม โอ้เลขห้าทุ่มนะตัวเลขสองแต่หนูเบื่อไง
จ้ะ นี่เลข2อยู่ข้างหน้า
25 เอง
นี่ตรงนี้นะคะ
ท้ายทุก 25
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมส่ง ชัดๆนะคะ จะมองเห็นเหมือนเอสหรือเปล่านะคะที่พี่เขารูปตรงนี้นะคะ
25 25
ตรงนี้เป็น2นะคะ
ชัดเลย
จุดนี้นะคะเป็น 2 จุดนี้ก็เป็น5นะคะ
25ตัวใหญ่ด้วย
เนี่ยตรงนี้นะคะ
ไม่ตรงให้25
เนาะ
อืม
5ตัวใหญ่2ก็ตัวใหญ่นะคะ
สองตัวใหญ่ เห็นเหมือนกันเลยสองตัว
มนุษย์เอาแป้งไปลูบยัง
เป็นเลข8
อืม
8ตัวเดียวบอก
ตอนแรกหนูเห็นแปดตัวเดียว
เห็นเลข8
ลองรูปอีกรอบหนึง
หนูใส่แป้งเพิ่มได้ไหม
8อยู่ตรงไหนคะ
แปดอยู่ตรงนี้ ขอรูปเพิ่มนะ ขอรูปเพิ่ม
เอ๊ะ เหมือนรูปหน้าคนนะเนาะ ว่าไหมเนี่ย
อืม
เนี่ยใหญ่ๆเนี่ย เนาะ
พี่ยังมองไม่เห็นตัวเลขเลยนะเนี่ย
เหมือนไหมเหมือนอยู่
<laughs> พี่ยังมองไม่เห็นตัวเลขเลยอยู่ตรงไหน
ยัง มองไม่เห็นตัวเลข
เอาชี้ดูสิ
เอาชี้ลูก
นี่ไงเพราะ เนี่ยนะ
ตรงนี้บอกแถวนี้บอก
นี่แถวนี้ไงเลขแปด
อ๋อมองเห็นแล้วนั่นเลข
แถวนี้
มี
8
78
เลข อยู่ข้างล่างมันเหมือนเลข อะไรแทนดูสิ
ไหน